คุณขาท่านผู้ชมขาเดียนตามหาเรือฮะเป็นเรือขนทรัพย์เนี่ยมานานคุณสำหรับพ่อค้าแม่ขายคุณขาเดียนเจอแล้วคุณและเป็นเรือจิ๋วหาคุณขายมานี่ฝ่ามือดิฉันเองคุณและเป็นเรือที่คนโบราณสมัยก่อนเนี่ยหานำมาขนทรัพย์นะคะใครเป็นพ่อค้าแม่ขายออนไลน์คุณขาคุณควรจะมีนะคะคุณขาแล้วเรือลำนี้หาเดียนไปเจอเป็นเหมือนกับโอท็อปคุณแล้วก็เขาทำมาอย่างดีเลยคุณขาฉันปลื้มมากคุณฉันก็เลยไปเหมามาหาคุณแล้วคราวเนี้ยฉันมานำมาแล้วเสริมในส่วนของความเป็นพุทธคุณหากคุณขาใครที่ได้รับไปจะเสริมสมความปรารถนาค่ะคุณขาณเฮนะฮาประสกที่มาสีกาที่นั่งหัวเราะให้ดังอุคิกตะขักใครเห็นใครทักคนเห็นคนรักคนรักทั้งเมืองพาณิชย์พาไปค้าขายรุ่งเรืองกลับมาเลื่อนขั้นรวยเป็นมหาเศรษฐีกันหะเนหะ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 นะโมพุทธายะขอให้เรือลำนี้ร่ำรวยสมความปรารถนาณเมตตาโมกรุณาค้าขายขนเงินเข้ามากองทุกทีมีเงินมีทรัพย์มีความรุ่งเรืองสมความปรารถนาใครครอบครองขอให้ขนทรัพย์ขนเงินขนความร่ำรวยสมความปรารถนาจากนี้ไปขอให้รวยขึ้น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 ค้าขายมารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้มณเมตตาเรือทุกลำหากจะมีการเจิมอักขระรวยนะคะเป็นรวยแม่นางกวักเป็นรวยกวักมือกวักเสริมความปรารถนาใครได้รับไปนะคะเนี่ยจากอาจารย์ฮะเสริมสมความปรารถนาสำหรับค้าขายคุณค้าใครสนใจคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะคุณมีจำนวนจำกัดฮะเพราะนี้ทำกับมือคุณขาสาธุสาธุนะคะใครได้รับไปพ่อค้าแม่ขายขอให้รวยขนทรัพย์ขนเงินขนทองนะคะวิธีการค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะทำคลิปนะคะหลังจากนี้ว่าหลังจากคุณสั่งไปแล้วเนี่ยเราจะต้องจัดวางอย่างไรสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะคุณขาสาธุสาธุขอให้ร่ำรวยสมความปรารถนาค่ะ สำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะสนใจเรือขนทรัพย์หรือเรือรวยคุณขาสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดค่ะคุณขาด้านล่างนี้เลยคุณเรือนี่มีสองเวอร์ชันค่ะเป็นเรือที่สามารถวางบนโต๊ะได้กับอีกลำหนึ่งนะคะเป็นเรือที่เป็นพวงกุญแจแขวนนะคะเพื่อความเป็นสิริคุณขาใครสนใจสามารถ สั่งหรือแอดตรงนี้ได้เลยค่ะคุณขา